สวัสดีค่ะ ชื่อสรารัตน์กุสารัมค่ะ
ชื่อลำพองวาสรำค่ะ
พวกเราเป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะคะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดลผสมผสานนะคะ เกษตรทฤษฎีใหม่ ว่ามีการทำเกษตรทฤษฎีใหม่อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชม และพาไปรู้จักกับเจ้าของสวนกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะพามาพบกับเจ้าของสวนกันนะคะ คือเดี๋ยวจะให้พี่เจ้าของสวนนะคะ แนะนำ ตัวเองแล้วก็สวนอยู่ที่ไหน แล้วก็ทำโคกหนองนาผสมผสานมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อวันเพ็ญนวดรายค่ะบ้านคว้าหมู่สี่นะคะ ก็ที่เราทำอย่างเงี้ยเราปลูกผสมผสานนะคะ เราจะปลูกหอมกินเองนะคะ แล้วก็ผลไม้หลากหลายชนิดนะคะ ก็ เราก็ปลูกกินเองอย่างเงี้ยค่ะ
มีอะไรอีก
อันนี้จะเป็นหอมเนาะหอมแบ่งอย่างเงี้ย เราจะปลูกเอาไว้กินเอง แล้วก็เราจะปลูกพวกมะม่วงฝรั่งแล้วก็พริกนะคะ อันนี้ต้นพริกของเรานะคะ ตัวเนี้ย มันเป็นพริกขาวเนาะ มีพริกก็มี อย่างเช่น บ้านนางรักเราก็ปลูกแล้วก็อันนี้ก็คือฝรั่งนะคะ ก็หลายอย่างที่เราปลูกนะคะ เราก็ปลูกกินเองแบบเนี้ยค่ะ เราก็จะลดรายจ่ายนะคะ ยุคโควิดแบบเนี้ยปลูกกินเองแบบเนี้ยดีที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าเราออกไปไหนไม่ได้เนาะเราก็จะปลูกผักกินเองตามสวนตามอะไรเงี้ย อันเนี้ยค่ะ
ที่ทำเกษตรผสมผสานแบบนี้ค่ะ ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนทำเพื่ออะไรอะไรยังไงคะ
อ๋อ คือว่างๆของเรานะคะ จะเป็นอาชีพเกษตรหลักของเราก็คือทำนา ถ้าว่างจากช่วงทำนาแล้วคือเราไม่ได้ไปไหนเนาะเราจะดูหลานอยู่บ้าน และทีเนี้ยไอ้ช่วงว่างงานเงี้ยเราก็คิดว่าเราจะทำอะไรดีเพื่อจะ มาเป็นการใช้จ่ายในครอบครัวค่ะคือว่าเราจะได้ลดต้นทุนที่เราต้องไปซื้อจากที่อื่นจากตลาดมาเราก็เลยคิดว่าช่วงเวลาว่างเราก็มีพื้นที่เหมาะที่จะปลูก ของเราได้เราก็เลยทำแบบปลูกผักกินเองอะไรเงี้ยก็คือมะเขือพวงนะคะ
ค่ะ
อันนี้ออกลูกก็
อันนี้ออกลูกแบบสวยมากเลยนะคะพี่
ค่ะเราก็สามารถเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยที่ขายได้ทีละ100หรือ200นะ
ใช่ไหมคะต่อ
ต่อใช่ค่ะคือเหลือจากที่เรากินเราก็แบ่งขายให้เพื่อนบ้านญาติมาเราก็เก็บฝากเงี้ยเราก็คือการแบ่งปันกันอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ค่ะ
ว่าจะได้รับคืออะไรคะ
อ๋อได้รับจากการที่เราทำอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้หลายอย่างนะคะ คือเราประหยัดมากเราประหยัดรายจ่ายอะไรเงี้ยเราสร้างรายได้ ให้กับครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราปลูกเองเงี้ย เราก็ประหยัดได้เยอะก็เราได้ความสุขด้วยเราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยตัวเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวเรามาชมสวนของพี่เพนเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็มีต้นกล้วยนะคะ แล้วก็มะม่วง มีอะไร
เนี่ยอันนี้เราจะปลูกมันเทศเสมนะคะไม่ให้ไม่คือมันเป็นการคลุมดินนะคะตรงเนี้ย
นี่ก็เป็น มันเทศค่ะ แล้วก็ฝรั่ง
ใช่อันนี้
อืมต้นมะพร้าว
มะพร้าวพันเตี้ยเพิ่งปลูกเราเพิ่งปลูก
อ๋อค่ะ
เราเพิ่งเริ่มทำเกษตรค่ะ อันนี้คือมังคุดเนาะ อันนี้พื้นที่เลี้ยงควายนะ สถานที่เลี้ยงควาย
เราเลี้ยงทั้งไก่เลี้ยงทั้งวัวเลย
ค่ะเลี้ยงควายวัวอันนี้ไก่ อันนั้นก็คือเล้าไก่ที่เราทำนะมีที่เลี้ยงปลาเลี้ยงควาย ปลูกผักแล้วก็ มีที่ปลูกหญ้าให้วัวด้วยนะคะตรงนั้นแล้วก็อันนี้คือเล้าไก่ของเราจะเป็นไก่พื้นบ้านพื้นเมืองแล้วก็ไก่ชนแล้วก็ไก่ไข่ด้วยตรงนั้นค่ะ
มีวิธีการเผยแพร่อย่างไรบ้างคะ
อ๋อของพี่เนาะ พี่จะเป็นกลุ่มของหมู่บ้านหนองตูมด้วยที่อีกแหล่งหนึ่งอ่ะเป็นหนองน้ำในหมู่บ้าน
ค่ะ
ของพี่จะอันนั้นจะปลูกผักแบ่งโซนกันปลูกผักแล้วก็ปลูกหอมกระเทียมไว้กินทั้งปีเนาะ
ค่ะ
อันเนี้ยพี่เป็นมีกลุ่มอยู่แล้ว แล้วพี่ก็จะมีลายกลุ่มเกษตรของหนองตูมของเราต่างหากแล้วก็เราจะโพสต์แล้วก็ โพสต์ในเฟซในไลน์อะ
ค่ะ
ว่าเราวันนี้เราได้ทำอะไรบ้างเรามีกิจกรรมอะไรที่ทำร่วมกันเนี่ยเราเผยแพร่ไปสู่คนข้างนอกเมื่อเขาเห็นเขาก็มาศึกษาดูงานเนาะ
ค่ะ ใช่
และตัวเนี้ยพี่จะออกมาทำเป็นพื้นที่ส่วนตัวด้วยแล้วก็เป็นกลุ่มของเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเฟซมีไลน์พี่ก็จะลง
ลงโซเชียลเนาะลงโซเชียลค่ะ
ไป ลงโซเชียลค่ะให้ผู้อื่นรับรู้ว่าเราได้ทำอะไรมีประโยชน์อะไรในชุมชน่ของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ใช โอเคค่ะถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะ
แล้วสำหรับต้นทุนที่ใช้ในการผลิตและการทำใหม่โคกหนองนาโมเดลนี้ใช้ประมาณเท่าไหร่คะ
อ๋อไอที่คือ หลักๆนะคะก็คือเรามีพื้นที่เป็นของตัวเองค่ะประมาณอยู่ที่1 ไร่เนาะ
ค่ะ
เนี่ยเราก็แบ่งโซนขุดเป็นหนองเป็นโคกแล้วเราก็มีนาเนี่ยค่ะ ก็ งบประมาณของเราก็คือ ถ้าพูดถึงคือเราก็จะใช้ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะเพราะว่า คือ อุปกรณ์เรามีเองหมดนะคะเรามีรถแมคโครเองเรามีรถไถเองอะค่ะคืออุปกรณ์ของเรามีพร้อมแล้วก็เราจะมีส่วนหนึ่งที่เราต้องแบ่งเงินทุนเนี่ยสำหรับข้างโรงเรือนเลี้ยงไก่อย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเราก็มันก็ใช้เงินงบประมาณไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะค่ะเพราะว่าเรา คือปัจจัยของเราอะมีเป็นของตัวเองก็ อาจจะมาเสริมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ตอนนี้เราก็เริ่มทำไปเรื่อยๆเราทำตามทุนทรัพย์ของเราอะค่ะมีเราก็ค่อยทำมีเราก็ค่อยทำแบบนี้ค่ะ
และรายได้ต่อปีได้ประมาณเท่าไหร่คะ
รายได้เหรอคะตอนนี้เราเพิ่งทำยังไม่มีรายได้เยอะนะคะแต่ว่าเราก็มีจากการที่เราเก็บผลผลิตไปขายอย่างเงี้ยค่ะก็แบ่งปันกันก็พอที่ว่าเราจะพออยู่ได้อะค่ะ
ค่ะ
พี่เพนคะสำหรับความภาคภูมิใจในการทำโคกหนองนาผสมผสาน ความสำเร็จในการทำโคกหนองนามีอะไรบ้างคะ
ก็คือที่สำคัญคือเรามีความสุขในการที่เราได้ทำเกษตรเพราะใจเรารัก เพราะว่า
ค่ะ
รากหญ้าอย่างเราอ่ะ คือเราต้องทำแบบนี้ค่ะ เพื่อจะมาดูแลครอบครัว คือมันเป็นเกษตรที่ยั่งยืนมากนะคะ เพราะว่าเราทำปีนี้เราสามารถได้กินไปเรื่อยๆถึงลูกถึงหลานอะไรเงี้ยอย่างยาวปลูกมะพร้าวปลูกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็อนาคตลูกหลานเราก็ได้เก็บกินได้เก็บขายด้วยก็คิดว่าความภูมิใจที่ว่าเราเป็นต้นแบบอ่ะให้ซึ่งมันน้อยแล้วเนาะที่ว่าคนจะมาทำแบบนี้เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะไปกรุงเทพกันไปทำงานอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าเราได้อยู่บ้านเราได้ทำสิ่งที่เราชอบเนี้ย เราก็ได้ดูแลครอบครัวของเราได้ประมาณหนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะ ในนามตัวแทนนักศึกษาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์นะคะ ขอขอบคุณพี่วันเพ็ญนวดรายที่ได้มาให้ข้อมูล ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับ เกษตรโคกหนองนาโมเดลแบบผสมผสานนะคะ แก่นักศึกษาและผู้ที่ชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ